Wynn and Laa Family อันดับแรกการทำไข่ไดโนเสาร์ก็ต้องเอาไข่ไก่มาต้มให้สุกก่อนนะครับเด็กๆ สำหรับขั้นตอนนี้เด็กๆทำเองไม่ได้นะ ต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนทำให้นะ เดี๋ยวน้ำร้อนจะลวกมือเอา สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Wynn and Laa Family นะครับ วันนี้น้องไลลากับน้องไรวินจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับการทำอะไร
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่มังกรหรือไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสา
ไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหม
ร์
อุปกรณ์มีอะไรมั่งคะ
มีไข่
ไข่ไก่นะคะ
สีผสมอาหารแล้วก็ไม้ค่ะ
ไม้เอาไว้ทำอะไรคะ
น้ำ
ไม้ไว้คนสีนะคะ
ต่อไปก็แก้วน้ำค่ะ
อ่าแก้วใส่น้ำนะคะ น้ำเปล่าไว้ใส่ผสมสีนะคะ
แนวน้ำ
ขั้นตอนแรกทำอะไร
ใส่สีผสมอาหาร เอ้
อ๋อไรวินจะกินน้ำซะแล้วไม่เป็นไรกินเลยอ้าวใส่สีผสมอาหารอ้าว
ย แกะไม่ออก
อ้าวคุณแม่ช่วยเปิดหน่อยค่ะ
ไม่เป็นเอง
อ่าสีเขียวใส่
สีเขียวใส่ก่อนใช่ไหมไลลาอยากได้ไข่สีเขียวใช่ไหมคะ
อ่าแล้ววินใส่ผักสีแดง
ใช่
เออ พอแล้วใส่เยอะเกินไปแล้ว อีกแก้วหนึ่งเราจะทำยังไงให้มันได้สีคะเราต้องผสมกันนะคะ
ต้องเอาผสมกัน
เขียวกับเขียวกับแดงจะเป็นสี
เดียวลูกพอพอค่ะ
สี สีเหลืองใช่ไหมคะลองลองดูจะเป็นสีอะไรอ้าวไรวินคน
อ่าไรวินคนเลยค่ะ ไรวินคนเลยนะคะ
อ้าวดูซิได้สีหรือยังคะ
อ่าแม่ช่วยคน อ่าทำท่านี้ได้ลูก
ต่อไปขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ
ขั้นตอนต่อไป
ทำไข่
ตอกไข่ค่ะ
ดูซิไข่ใครจะได้ลายสวยกว่ากันอ้าวเอาไข่ไข่เอาไปตอกตรงไหน่ตอกไข่ตอกไข่เอาตอกไข่ตรงนี้อ้าว
อ่านี่ของไรวิน ต่อไข ไม่ตอกอ่ะลูกตรงนี้ก็ได้ลูกตรงนี้ก็ได้ครับ
ตอกไข่ตอกไข่เอาตอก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 ดีๆตอกให้ทั่ว
เออต่อให้ทั่วให้ทั่วลูกต่อให้ทั่ว
ไม่ให้มันแตกนะไม่ให้แตกเอาเอาแค่เปลือกแตกก็พอได้อย่างเหลืออีกฟองหนึ่งนะ
ไม่ให้แตกนะลูก อ่าวินเจียวใส่
นี่ ไรวินจะเอาสีอะไร
วินเอาใส่ในแก้ว
ไรวินอย่าเพิ่งแกะครับอย่าเพิ่งแกะ
เอาไม่แกะใส่ในแก้วแล้วลูกใส่ในแก้วเอาไข่หยดไข่ใส่แก้วเลยครับ
เอา เอาไข่ใส่ในแก้วเลย
เบาๆเอออ่าอีกลูกนึง
ทำ เอาอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ไม่มีต่อ
เอาดีๆลูก
อ่าคุณแม่ช่วย
ให้มันแตกก็มันแตกลูก
เออใส่แก้วหนึ่ง
อ่า
ใส่แก้วนี้
ใส่แก้วกลางใส่แก้วกลางลูกใส่แก้วกลาง
เอาใส่เอาใส่แก้วที่ยังไม่มีไข่นี่
ใส่แก้วกลางครับโอ้เบาๆครับโอเค
เอาพี่เลลาใส่ไปแล้วแก้วเนี้ย
เอา
เออพี่ลาใส่ไปแล้ว
อ้าวพี่เราไม่ใส่แก้วแรกละคะลูกอ้าวเออไล่ระดับสิคะโอเค
เอีย
โอเคเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักห้านาทีนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นไข่ไดโนเสาร์หรือจะเป็นไข่เป็ดหรือจะเป็นไข่อะไรกันแน่
ปล่อยทิ้งไว้ห้านาที นกกระทา
ในในใน
ดูนะ
เราแน่
จะเป็นไข่อะไรกันแน่ครับไรวิน
ไปในเราแน่
เออเป็นไข่ไดโนเสาร์แน่ๆใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นหรือเปล่ารอดูอีกสักกี่นาทีนะสามถึงห้านาทีนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่าา
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วห้านาทีนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นไข่มังกรให้ไรวินหรือเปล่า เอาไรวินคีบออกมา
เล่นได้เดาแน่
ครับครับครับคีบคีบออกมาครับ
เล่นเดาเล่นเดาไม่ได้
ครับเออเป็นไข่ไดโนเสาร์แน่ๆ
อ่ะ
ให้แม่เช็ดให้ก่อน ว้า
ว้าว
ว อันนี้เป็นสีสีแดงใช่ไหม
สี สีแดงสวยมากเลยค่
วางไว้
สีแดงดูดูดูเดี๋ยวแกะออกมาข้างในมันจะเป็นลายสวยเปล่า
ะ
เช็ดก่อน
อ้าว
อ่า
อันนี้สีอะไรเอ
สี่
ย
ผสม
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นสีอะไรเนี่ยอันนี้เป็นสี
เขียว
สีผสมค่ะ
ผสมจะเป็นเขียวหรือเหลืองกันแน่
นี่น้องมินนี่น้องมิน
ใช่
อ่ามา
อันนี้ของ
ไหม
พี่ลาพี่ลาคิดมั่ง
หนู สี
ไหนไหนของพี่ลาดูบ้าง พี่ลาคีบออกมาซิเป็นสีอะไร ฮะ
โอ้ย
ไม่ขึ้นไม่ยอมขึ้น
คิดดีๆสิครับลูก
ไม่ยอมขึ้น
นี่
อ้าว ไม่ยอมขึ้นอีกซะแล้ว
อ่า ไม่ช่วยโอเค
อ้าวเอาแก้วออก เอาแก้วออกแล้วแกะ แกะเปลือก
นะคะเดี๋ยวแม่เก็บแก้วก่อนลูก
แกะเปลือก แกะเปลือก เออ ให้แม่เอาแก้วน้ำออกก่อน
อ่า
อ้าว พี่ลาแกะไรวินแกะไรวินแกะเอาสีอะไรแกะก่อนครับ ไรวิน คุณแม่มาช่วยดูหน่อย เดี๋ยวไรวินแกะออกมา เดี๋ยวลายมันหาย
อ่ะแกะเลยลูก
สวย
อ่าแกะเบาๆครับ แกะเบาๆดูซิไหนของพี่เลลาดูซิ
แกะเบาๆครับ
มันน้อยมากเลย
อื
วินสวยมากเลย
มเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
ว้าวพี่ลาไดโนเสาร์มาแล้ว
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ของไรวินไดโนเสาร์มาแล้วค่ะ
ว้าว สีเขียว
ว้าว
พี่พี่เลลาจริงๆต้องต้องเตาะไข่ให้มันเปลือกเปลือกมันแตกเยอะๆนะ เราจะได้ลายสวยกว่านี้นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ว้า
ใช่
ไหนของไรวินดูนี่ไหนของไรวิน
ววินดูดิ ว้า
ว้
ว
อันนี้สี
าวไหนไหนดูฝั่งที่มันเป็นลายดิโอ้ว้าวมันมีตัวไดโนเสาร์ไหมเนี่ย
ฝั่งนี้เป็นลายสิว้าว
นี่ค่ะ
ไหนของพี่เลลา อ้าวเรามาดูอีกลูกหนึ่งสิ
อ้าวเดี๋ยวพึ่ง
อย่าเพิ่งกินครับ
อ่า
เดี๋ยวดูอีกลูกหนึ่งอย่าเพิ่งกินนะไรวินจะกินสักไข่ไดโนเสาร์ก่อนเนี่ยนะ
อ่าให้น้อง
เออให้น้องนะให้น้องไรวินแกะสิเอาเอาเอาลุ้นด้วยกันลุ้นด้วยกัน
มันเป็นสีแดงหมดแล้วอะค่ะ
ลุ้นกันลุ้นกันว้า
ลุ้นด้วยกันลุ้นด้วยกันลุ้น
มัน
ว
ด้วยกัน
เป็นสีแด
พี่ลาเช็ดมือด้วยค่
ง
เออลุ้นด้วยกันนะ
ะ เช็ดมือให้สะอาดก่อนนะคะ
เอาไรวินแกะดีๆนะ มันเป็นลายเปล่าอันนี้วิน
มันเป็น
ไหน
สวยมา
อะ มันเป็นแดงทั้ง
ก
ว้าว
ลูกเลย
อ่ะ
ไหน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 เอามารวมกันสิเอามารวมกันสิ
เอ๊บเดี๋ยวแม่ปิดแกนก่อนนะ
มีไดโนเสาร์ได้กำเนิดใหม่อีกแล้วสามตัว
ไอ้นี้มันมีเปลือก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับลูก
อ่ะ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 
มันมีเปลือกอยู่นิดนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อ่าวุ๊บเอามาโชว์เลยว้
ไหนไหนเอามาดู ดูดิวิน
ได้วาง
าว
วางลงสิวิน
ไว้ก่อน
วิ่งมาดูสิ
ไหนมันลายสวยขนาดไหนเนี่ยไหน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 
ว้า
ว้าวนี่เ
ว
ของหนูที่หนู
ลย อันนี้
อันนี้หนูทำ
เพื่อนๆของพี่เลลาไรวินไปทำลองทำดูได้นะ
โชว์เลย โชว์ดิโชว์ว้าวอะไรวิ่งโชว์
ไหน อ้าวลองกินกินได้นะ กินได้กินได้อ้าวลองกินดู ลองกินดู
เอ้า
โอ้โห รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
เยี่ยมไหม เยี่ยมไหมไรวิน เยี่ยมยกมือด้วย เยี่ยม อ้าว เยี่ยมทำไมเป็นนิ้วชี้ซะแล้ว
เยี่ยมอืมอ่าชวนเพื่อนๆทำสิ
อ๋อ โอเค
เวลาชวนเพื่อนๆมาทำเร็ว
เพื่อนๆไปทดลองทำได้นะ ไม่ยากนะคะ ลองทำดูได้ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ เลลา เลวิน บ๊ายบาย ฝากช่องด้วยนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กับน้องเลลา เลวินได้นะครับ บ๊ายบาย เลวิน บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายเพื่อนๆด้วยครับ
บาย